สวัสดีพี่น้องใน YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์อัปเดตสต็อกสินค้านิดนึงนะครับ ใครที่ยังไม่เคยตามกันก็ ช่องเราเป็นช่องขายรถยนต์มือสองนะครับผมชื่อว่า IZE USED CAR อยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับ อยู่ริมทางรถไฟศาลาธรรมศพนะครับ อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ยังเป็นเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกสินค้านะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ลงช่องรันวันนี้นะครับผม คันนี้อยากนำเสนอนะครับ สีขาวนะครับ เมื่อวันก่อน มีเข้ามาคันหนึ่งสปาเสร็จลูกค้ามาช้อนไปเลยนะครับ ยังไม่ได้ให้ออกสู่ตลาดเลยนะครับ แต่คันนี้อยากจะนำเสนอนะครับ ผมลูกค้านะครับเป็นผู้กองนะครับ เก็บงานไปเยอะมากๆนะครับ เก็บเพื่อจะให้ลูกสาวเขาใช้งานนะครับ แกใช้คันนี้อยู่ปกตินะครับ แต่พอดีลูกสาวไปซื้อรถป้ายแดงซะก่อนนะครับ ผมคันนี้เขาทำอะไรไปบ้าง ช่วงล่างทำใหม่หมด ภายในทำใหม่หมดนะครับ ยางเปลี่ยนแล้วนะครับ ประกันชั้น2บวกเพิ่งต่อนะครับอย่าใช้ได้ยาวฟรีๆถึงปี 69 ภาษีปี 69 นะครับผม คันนี้คือออติส 1.6 ตัว G นะครับผมปี 2010.11 เครื่องดูโอเหมือนโมเดลปัจจุบันเรียบร้อย ป้ายทะเบียนสวยๆ 9776 ครับผม ด้านในนะครับ ใหม่ทั้งคันนะฮะ เบาะหนัง แผงประตูหนัง ใหม่ทั้งคัน สวยๆ สดๆ ซิงๆ นะครับผม รถเอาไปพี่ไม่ต้องทำอะไรเลย ยางปี 23 ประกันปี 69 2 บวกนะครับ ภาษีปี 69 สีสวยสดงดงาม ภายในก็ใหม่ จะทำอะไรอีกนะครับ มีหน้าที่ซื้อไปเติมน้ำมันขับได้เลย เล่มไม่ต้องรอ รถที่ร้านทุกคันเล่มไม่ต้องรอ เป็นรถบ้านแท้ๆอยู่แล้ว อย่างที่เคยคุยกันไว้นะครับ มีเล่มทุกอย่างนะครับ ซื้อรถปุ๊บได้เล่มปั๊บ ไม่จำเป็นจะต้องรอ 7-14 วัน รถเราไม่ใช่รถประมูล ไม่ใช่รถปิดไฟแนนซ์ รถเรามีเล่มพร้อมจำหน่ายทุกคันนะครับผม ดูรถไม่ได้มัดจำมา เรามีบริการสไลด์ออน 24 ชั่วโมงถึงบ้านท่านอยู่แล้วนะครับ พูดกันมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วนะครับสำหรับรถนะครับผมนี่นะฮะอยากจะนำเสนอคันนี้นะฮะวันนี้นะฮะ สวยๆนะครับ มีคำถามถามได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดดูก่อนนะฮะ ว่าใครมีคำถามนะครับ เข้ามาแล้วผมกดฝากกดเลข1นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ฝากกดเลข1ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ นี่นะครับผมมาอัปเดตสต็อกสินค้าเล็กๆน้อยๆนะครับผม7ที่นั่งยังอยู่นะครับอเวนซ่านะครับอเวนซ่าปี 13นะครับอเวนซ่าปี 13 ยังอยู่นะครับ7ที่นั่งนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ มีคลิปทุกคันนะครับรถ ทุกคันที่รีวิวมีคลิป
พี่เขาบอกสวย
ขอบคุณครับ
บวก
คันนี้อาเวนซ่าปี 13 188,000นะครับ188,000นะครับ เดี๋ยวไปกันเร็วๆนะฮะ ตัวนี้ออติสปี 13 1.6 ตัว G 198 นะครับ คันนี้ ออติส มือเดียวเหมือนกันปี 08 มีแก๊สนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต คุยกับลูกค้านะฮะลูกค้าโทรมาคุยในไลฟ์สดเลย คุยให้ฟัง สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เนี่ยครับพี่ โทรมาแล้วไม่พูด อย่างที่ผมบอกนะครับ ก่อนโทรมาคุยกัน บางทีเราก็ยุ่งวุ่นวายอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะคุยกันอ่ะ ฮัลโหลครับ ครับผม คันไหนครับพี่ จัดได้ครับพี่ แต่พี่ดูคันไหนมาครับ 1,500 2,000มีแต่มอเตอร์ไซค์พี่ รถยนต์ไม่มีครับ ต้องโทษทีด้วยครับผม ผ่อนเดือนขั้นต่ำถ้ารถแสนกว่าบาทก็ 4-5,000 บาทอยู่แล้วครับพี่ อะไรนะครับ รถกิ่งคือ 4,000 กว่าบาทครับพี่ 4-5,000 บาทอยู่แล้วครับผม ไม่มีครับพี่ ลองดูที่อื่นนะครับ โทษทีนะครับ ขอบคุณครับ ลูกค้าจะผ่อน 1,500 2,000นะครับ ไม่มีนะฮะ บอกเลยนะครับ รถที่ร้านตอนนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แต่ก็ผ่อนก็ขึ้นอยู่กับราคาแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยก็ 4-5,000 บาท ขึ้นอยู่ว่าคุณจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ คุณดาวเท่าไหร่นะครับผม เครดิตจัดได้เต็มขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณอีกนะครับ คือของพวกนี้ต้องคุยเคส by เคส คน by คนนะครับผม ไปกันต่อ ออติสปี 08 มีแก๊สมือเดียวมาจากบุรีรัมย์ คลิปอยู่ในช่องมีแล้ว 148,000 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูอัปเดตภายใน คันนี้วิทนะครับวิทผมปรับราคาแล้วเหลือ 143 นะครับ เอาไปเลย 143 พอมือเดียวปี 05 นะครับ คลิปอยู่ในช่องมีนะครับ รถอยู่ที่นี่นะครับ ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะครับกำแพงเพชรบุรีรัมย์นครสวรรค์ไม่มีรถนะฮะ รถอยู่ตรงนี้นะฮะ ที่โจรเอาไปแอบอ้างรถอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็คันนี้ซิตี้ปี 13 ตัวท็อปนะครับซิตี้ปี 13 ตัวท็อปรู้สึกมีประกันชั้นหนึ่งด้วย คันนี้ 208,000 บาทนะครับยาริสปี 08 168,000 บาทนะครับ 168,000 บาท คันนี้ขายสด คันนี้ขายสดนะครับ คันนี้ขายสดนะครับ ส่วนคันนี้ขายสด นะครับ นอกนั้นจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สดก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 คันนะครับ นอกนั้นจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ แจ๊ส GK มือเดียวปี 15 เกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊ส 298 จัดไฟแนนซ์ได้ 300,000 กว่าบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิต ซิตี้สีดำปี 12 เอาไป 198 พอ จัดไฟแนนซ์ได้ อาจจะมีค่าจัดค่าโอนประมาณ 20,000 บาทนะครับ ยาริส ปี 12 เอาไป 179 ครับ ยาริสปี 12 179 จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับอาจจะมีดาว 20,000 บาทโดยประมาณนะฮะ แล้วก็ ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน4คัน ที่เข้ามาใหม่และยังไม่ได้เก็บงาน คันนี้ใครอยากได้รถประกันชั้น1ปีหนึ่งเต็มๆอ่ะประกันชั้น1ใช้ฟรี1ปีเต็มอ่ะ คันนี้เลยครับ ประกันชั้น1 1ปีเต็มถึงปี69ปีหน้าเลยกุมภา มีประกันชั้น1ไม่ระบุผู้ขับขี่รถมือเดียว รถคันนี้ปี12ราคาแสนปลายๆ เดี๋ยวสปาให้เลยใครจะจับจะจองเอาไปก่อนได้เลยเดี๋ยวสปาให้เลยรถอาม่าใช้งานคนแก่ คันนี้มาจากบางรักอยู่ในเมืองนะครับวิ่งต๊อกตักตักตักอยู่แถวในเมืองไม่แสนกว่ากิโลเท่านั้นเอง คันนี้รู้สึกจะเป็นปี12หรือ13ผมไม่แน่ใจ แสนปลายๆเท่ากันนะครับแสนปลายๆเท่ากันแต่เป็นรถมือเดียวเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่ามีประกันชั้นหนึ่งอยู่หรือเปล่าแต่ถ้ามีก็อยู่ประมาณ ไม่กี่เดือนแต่คันนั้นประกันชั้นหนึ่ง1ปีเต็ม คันนี้ออติส 1.8 ตัว G ยังสปาไม่เสร็จ มีแก๊สนะครับ เรามาดูฝั่งนี้ต่อ ภาษาเกาหลีอ่านไม่ออกนะครับขอโทษด้วยภาษาเกาหลีอ่านไม่ออกครับผม คันนี้นะครับ มีประกันชั้นหนึ่งเหมือนกัน ปี12 5ประตูราคาสบายกระเป๋า เท่ากับ iPhone 2 เครื่องประมาณ 125,000 บาทราคาพอๆกับ PCX ราคาพอๆกับ PCX 125,000 บาทปี12มือเดียวไม่เคยแก๊ส5ประตูมีประกันชั้น1สีแดงเดิมๆครับ อันนี้ Vios ปี 11 ติด11หรือ12ไม่รู้ติดจองแล้ว Vios ปีคันนี้ติดจองแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงไงเดี๋ยวแจ้งให้ทราบแสนกว่าบาทนะครับ158,000ตัวนี้มือเดียวเหมือนกันนะครับเป็น Civic FD Dog ปี08จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ปีมันลึกแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ คันนี้อยู่158 City ปี16 City ปี16สีขาว มือเดียวเหมือนกัน 278,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้ 300,000 กว่าบาท จัดไฟแนนซ์ได้เกินขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าครับผมคันนี้ เอาผาด รถผู้บริหารรถครอบครัวรถอเนกประสงค์รับงานสนามบินได้รับแก๊ปขับ VIP ได้เนี่ย689,000 บาทปี09 Japan Spec ตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับผมสำหรับพี่น้อง YouTube นะครับ ยังไงเข้ามาดูผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็ลองดูนะครับ เรารับซื้อเรารับขายเรารับแลกเปลี่ยนนะครับ ขอเพียงรถคุณมีเล่มนะครับรถปีต่ำรถปีไหน ถ้าราคาไปได้นะครับ ราคาไปได้สภาพไปได้ รับซื้อหมด รับแลกเปลี่ยนหมดนะครับ บางคนบอกจะเอารถเก่ามา turn turn ได้ไหม turn ได้หมดนะครับ มาหน้าร้านได้เลยนะครับ แต่ขอเอกสารมารถมีเล่ม เลขเครื่องตรงเลขตัวถังตรงโอนขนส่งได้หมดปกติ รับซื้อรับแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะฮะรถแปลกรถแบรนด์แบรนด์นู้นแบรนด์นี้รับหมดนะครับ แต่ขอให้ถูกกฎหมาย แต่ถ้ารถไม่ถูกกฎหมายไม่มีเล่ม มาแต่ตัวโครงไม่รับนะครับ เดี๋ยวมีที่แนะนำให้นำไปขายนะครับ ขี่เข้าซังเตตัดซากได้เลยนะครับผมสำหรับรถไม่มีเล่มรถเลขเครื่องไม่ตรงต่างๆนะครับ มันมีคนรับซื้ออยู่ ตกคันหนึ่งประมาณ 7,000 บาททำใจได้ขับไปได้เลยครับเขาตัดซากให้คุณตอนนั้นจ่ายเงิน 7,000 บาท คุณนั่งแท็กซี่กลับบ้านได้เลยนะฮะสำหรับรถประมาณนี้นะฮะ วันนี้ผมก็ไลฟ์ช่วงเย็นนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปคันขาวกำลังจะ on นะฮะยังไงฝากดูด้วยนะฮะแล้วบอกเลยนะฮะ ที่ดูอยู่นะฮะช้าผมบอกปิวนะครับ เพราะคันเมื่อ2วันที่แล้ววันอาทิตย์สปาเสร็จช่วงบ่ายบ่าย 3พวกมารอเอาไปเลยนะฮะคันนี้ สวยไม่แพ้กว่าคันนั้น และที่สำคัญคันนี้ราคา แพงกว่าคันนั้น10,000เดียวก็จริง แต่ได้เครื่องดูโอได้ minor change คันนั้นปี 08 นะครับ ลองดูครับพี่ๆนะครับ ยังไงหารถขับขี่ใช้งานฝากร้านเล็กๆไว้ด้วยนะครับ IZE USED CAR ผิดพลาดประการใดขออภัยมาในที่นี้ ยังไงก็ขอบคุณ ทุกท่าน FC ทุกท่านที่เมตตาติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ Subscribe 130,000 140,000แล้วนะครับ ก็อยากจะให้มันถึงจาก200,000ไวๆนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองราคาถูกเบาๆ คิดถึง IZE USED CAR นะครับ ขอบคุณครับ